ข้างหน้าอยู่
เอาหกมาให้ยังวะเดี๋ยวจะเอาหกมาให้
โอ้เจเพิ่นเขย่าดีแต่เจ ตามนำบ่ถึกเลย
ขยาวเอาหกมาให้
เอาอยู่บ่เนี่ย
เอาวะนี่
เอาแล้วเนาะ
ติงสี่
ไปเลย
บ่มีสี่บ่กินข้าวนะเอา
เอาเลยแหละ
นั่นอีดี
สี่เอียวบ่สี่สามเอียวเด้อนี่
มันพลิกกอกค่ะเพิ่นว่าสี่สิกลับมาดิแต่แต่มันเป็นหก
มักสี่สามสี่สามเอียวไหมสี่
มันมั่นใจได้ว่าทีนี้
สี่เอียวแล้ว สี่เอียว
โอ้ยตายหูดังหูดัง
ต่ำสาม สี่เอียวต่ำสาม
หกสี่ สี่หยังวะ
ต่ำเอียว อ่ะนี่สี่สามเอียวนี่ไหม
หกเอี้ยว หกเอี้ยว ต่ำเอี้ยวมันบ่
ต่ำเอียว
อยู่ต่ำสี่เลย อืม
หกหาบ่มีนะหกหาไหม
มักต่ำแม่นบ่ มักต่ำแม่นบ่เอาใส่ต่ำสี่ไปเลยกันไว้
ไปใส่
จั่งใดก็มีสี่ตัวหนึ่ง
ต่ำสี่ หกหาต่ำสี่เปิดชม
อ่ะเปิด
จะเอาหกจอกหกหกหา
สี่มีจักเม็ดตัวนั้น
ว่าดิ
นี่ก็
บอกบอกให้ไอ้บอกให้เขย่าเขย่าไหมบอกเขย่า
ว่าที่หกหกเดียว
หกเอียวไหน
โอ้ยเอี้ยวใส่
มันจะออกสามเอียวเอียวตัวเก่าเลยนะ
สี่ตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
บอกว่าสี่
อืมสี่
ตัวเดียวนะ
อีหยังนี่
คิดตัวเดียวหั่นล่ะ
โอ้มีสี่ จะออกไปหาไปหาสี่เอียวว่าเป็น
สองหลอก
มันสิออกห้าห้าพุ่นละมากกว่า
เอ้ย แต่บ่มีเอียวนี่พลิกหาเป็นเอียวเป็นก็บ่ได้
หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
อ่า
อ้าวไป
เนี่ย
ดีนะบอกหกมาอีกกับสี่ห้าหก
ข้าตะวันบอกห้าห้าห้า
บือ
ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่น
ห้าห้าห้า
ห้าห้า นี่นี่นี่ถ้าเสียวตัวเก่าแล้วเลย
ไปบาททีนี้
หาสี่ เต็งหาเต็งสี่เดียวหรือหาสามเต็งหา
อืมติงสามมาสี่ห้าหกมา
สี่หาหก
เท่าไหร่เนี่ย
สามใบ
อยู่เอียวเดียวห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่เอียวเดียวขายหาเลยหาสี่หาไปยังหาไปเนาะหาสามเปิด
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอี้ยวเดียวครับสามสองเอี้ยวเดียวมาให้เนี่ย
นี่ก็มี
เออนั่นแหละ
ห้าใบ
สามสองหาใบเอี้ยวเดียวไม่รู้เท่าไรล่ะ
อืม
ทดยาวเลยสามสี่ห้า
อืม
เอออันนี้อันนี้
สามสองเท่าไหร่นะสามสอง
สามสองห้าใบ
ถ้าบองหาใบ
ที่
เออ
ที่เหลือนี่
เหลือก็เอาตัวนี้
นี่สามสี่ห้าเอาแค่นี้แหละพอ
เอาเปิด
เออ
ได้กินอยู่ดอกสามสี่ห้าถ้ามันบอกออกหกสี่สี่
มักอยู่สามสี่ห้า ถ้าบอกหกหกห้าก็เจ๊เอาไปเบิดซะ
สามกับเอียวเลยเจ้า
นั่นหก
นั่น
เออ
เอา
โอ
เสีย้หาสอง
ย โอ้ยเล่นหาสูงก็ดีแล้วหกห้าสี่
ก็บอกว่าสิออก
หา
ห้าหก
หกสี่สี่
สองกับเอียงฮะ
เต็งห้าเต็งหานำ
นี่ดิ
ไม่เต็งหาบ่
นี่
นี่เดี๋ยวเต็งหา
สี่พันหนึ่งเต็งห้า
อืม
สี่พัน
อืม
เดี๋ยวตัวไอ้จ่า
โอ
หนึ่งส้องสามสี่
ข่อย
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
ใช้หาหกก็ดีดอก
หาสองในหาพันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่น
เพราะฉะนั้นต้องสี่บาทที
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่นห้าสองหมื่นแปด
ข้อยก็ว่า สี่ก็น่าสิมา
สามหมื่นอ่ะครบ
สี่ก็น่าสิมาที่แรกอะ
นี่เด้อ
เอาอยู่บ่
เขย่าคอยแฮะเอาเอาละ
เอา เอา
อย่าเปิดนะ
ไม่เปิดหรอ
ห้ามเปิดนะ
ไม่เปิดจะบอกคนแน่ใจว่าขนาดนี้แต่ว่าแต่เจ้าแท้มาถือกันนี่จะพะวงน้ำสามน้ำสองน้ำสี่ไปเลย
บ่ไปไส <laughs> รอบอยู่สี่ห้าหกนี่แหละข่อย
มันสิอยู่แถวนั้นแหละ
เนี่ยอยู่นี่เบิดสี่ห้าหกเต็งเต็งสูงนี่แหละมันจะมาสูง
ติงสูงมาเนี่ย
อ่ะ
เอามา
อ่ะ
ยาลูกแสบผู้ดัง
คอยติงซี่แล้วเนาะไปติงหากัน
เบิดแล้วนี่ล้อมเบิดแล้ว
ดอมบ่ได้
เออเขาล้อมเบิดแล้วเจ๊
บ่มีแล้วมันสิอยู่พี่
อ่ะเปิดดิ
เปิดดู
อ่ะเปิดแล้วเนาะล้อมเขาล้อมเบิดแล้ว
สองสองเดียวไปแล้วมันสิอยู่
บ่มีสามสองเดียวไม่
จื๋ย
เอาบ่เสืออีก
ใส่
หาสี่แหละ
หกสามหก
โอ้ย
หกเสียติงสูง
เรียบร้อย กินคือเก่า
โอ
โอ้้ยตาย
บ่มีหามาพ่วงเลยวะ
เดี๋ยวหาอยู่ข้าง หาอยู่ข้าง
หาก็มี
ติงติงจักบาทสูงอ่ะ
เต็งหาพัน
เต็งหาก็บ่มี
โอเค
ที่แรกเต็งหกใหญ่เต็งสูง
หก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 
โอ้ย
คือว่าหกหกหา
ไปกินสิเปิดก็ได้ให้พอจะเปิดหนึ่ง
ก็มักข้างสูงนี่แหละ
สิได้แลกเด้อบัดเบิ่งทรงแล้ว
ห่วยก็ได้ตัวเงินเบิดสิแทงยังไง
เบิ่งทรงแล้วสิได้แลกเงินแบงค์
ก็ทำเพื่อความบันเทิงซื่อ
สิแลกแบงค์ยี่สิบเล่นละบัดเขย่า
ยาวโลด
พยายามดิ ก็ตั้งท่าดีๆดิ ตั้งบ่ดีบ่ได้เด้
อ่ะ
มันได้สูตร
สามพัน
มันได้สูตรได้บักติจักพัน
สาม
สาม ไป
เนี่ยมีเสียงเสียงเพราะเพราะ เสียงเพราะเพราะ
สาม อ่าสามหกสามสี่สามสามสองสามต่ำไป
เต็งห้า
วิ่งสามหนึ่ง
คนสวยคนงามก็บ่ถือบาทที
รถหาที่
ไปน้ำเพกอ้อยต้อย
หาสอง
ตอนนั้นมันออกหาสี่สองเดียวเนาะ
เต็มใจ
เออแมน
แมงบ้านตัวนี้ขามันตายนะบินไม่ใช่แต่แต่กลางคืนพุ่นนี่นี่
แมนหาหาที่สอง
นี่นี่นี่ นี่อันนี้แมงบ้าน
หืม
ว่ามันต้องมีแล้วเถือกถืออยู่ยกยังหาร้อยยาวปานนี้
เต็งสามมาให้เต็งเต็งสอง
ดิ
อืมมีสองตัว
หนึ่งสองบ่
อืม
อันนี้หนึ่ง
เป็นต่ำ ต่ำสาม เพิ่มอีกจังวันทุกฟอ อยู่ต่ำสามเลย
ไป ชมชม
เอาไปหกหกอย่าไปแบบเดียว
เอาแล้วแต่จี้เดียว จี้จะเอาไง
เอาหกหกอย่าไป
ชมดู
หกสี่ก็ได้
เดียวสองห้าอ้าวถือเบิดตัวนี้
เดียว
บ่มีสามแล้วกัน เรียบร้อย
นี่ถือด้วยนี่นี่ไอ้ออกไปเลยนี่ถือนี่ถือถือถือ
เดี๋ยวหาสองติ
เออหาสอง
อันนี้กิน
กิน
อันนี้กิน
กิน นั่น
เนี่ยตัวว่าถึงนี่
อันนี้
เออ
คือบ่กิน
บอกขออยากไปเก็บทางอ่ะ โอ้เต็งหมื่นหนึ่งแข็งแรงเอาไป
อิหยัง
เต็งหา
นี่อ่ะ
เต็งต่ำตัวน่ะ
เต็งต่ำมา
เต็งต่ำมันถือเด้อ
ต่ำเขาตัวน่ะ
เอาติออก
ต่ำอ่ะ
เออ
ต่ำติ
นี่เสียก้อนเต็งเต็งหาก้อนนี่
เอาไป
หาสองเอี้ยวบ่ต่ำก็สิสูงซ้ำตัว
เต็งได้ตีบ่มีเงินจ่ายเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ครบเนาะ
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ทันได้ถืออยู่ข้อย
สองสามสี่ห้าไป
ครบ
วันทุกข้อเท่าไหร่ฮะ
อี
วันทุกข้อจากพัน
สองพัน
สองพัน
แล้วเจ้าสิบเอ็ดให้รู้ไหม
เป็นบ่
ติดเดียวขึ้นนะสิ นี่แล้วสู้สิล่ะตาที่เสีย
สู้สิวะ
อืม ตาที่เสียย้อนมันสินะ
ขออภัยเด้อ ดิ้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เขาไปในหูนี่ได้มานั่งนี่ก็ได้นี่ ท่านมาก็สบาย
หาสี่ หาไว้เด้อ
ได้หกสาม
หกสูงเลย
กันมาตั้งหาสาม เสียหกรถวะ อือสามใบเสียหกรถ
หาสาม สามพัน เปิด
เปิด ชม
บ่ดังเลย
มีแต่สาม
หกตัวเลขมาแล้ว
สอง
สองมาตัวแรกเลย
สองสาม
อุ้ย เอียงวะ
อุ้ย
โอ้
อันเนี้ยหกลูกข่างแล้วมาขึ้นนั่นน่ะหกสามแหม่
ลง ลงต่ำออกสูงลงสูงออกต่ำมานี่
เว้ย
ตาตาก้อนออกยังก็
วิธี วิธีหาเงินมันก็ไปจั่งซี้แหละ
หาหายังก็
ห้าสองเอียว
หาเอียวหาสองเอียว
หาสองเดียว
หาสองเอียว ตานี่มาสามสามสองสามสองสอง
จับได้แล้วตอนนี้เจ๊สิเอาอย่างมา
พากันรถพากันหุ่มลงหกเบิดไหม
คิดว่าสิมาหกสี่พุ่น
ต้องเบิ่งเพิ่นแยกมือซะก่อนบัดนี้ ใจฮ้อนบ่ได้เสียเงินให้เจ๊
สู้คือเก่า สู้ตุ่มสู้ตุ่มอยู่
เต็งห้า
บุขยันเล่านะ หกพันหนึ่ง
ห้าสอง ห้าสองเอียว ติงสองติงสามเด้อ ไป ติงตามเลย ติงหก ติงหกไปติงขึ้นไปติงหาให้นะอืม
สองสองสี่ได้เลย
อืมบ้านนี้
เต็งสอง
ติงไปเบิ้นก็ถือตัวตัวหนึ่ง
ตดสี่สอง
อืม ติงสองติงสามติงสี่เด้อ
ตดสี่สอง
ติงสองติงสามติงสี่ติงห้าติงหก โอ้ยมันก็สิต้องถือจากตัวละ
สี่สามเอี่ยว สี่สามน้ำสองพันไป พอยัง
สี่สามเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งหนึ่งสองอยู่เอียวเดียวเปิด
นี่
ทั้งหมดเนี่ยเต็งเอามาเต็งหก
ติงหก
อืม
ติงหกค่อยมากลางหาตำ
หกสามหรอ
เอาไป
ติงหกกลางหาตำเด้อทั้งเบิดแม่นบ่
อืม ทั้งหมดเต็ง
อืม
อ่าคม
นั่นแหละที่มันจะออกหกหกอ่ะ
ชม
อืมออกสองสองสามนี่แหละ
สองนี่ นั่น
หกสี่เอียว
<laughs> สิบเอ็ด
ออกสี่เอี่ยวโอ้ยล้อมสี่เลย
ข้างนี่หกนี่
สามมาอยู่เอียวเดียวเบิด
สี่กับสอง
เรียบร้อยนะคะ
ไปออกกำกึ่งคือออกกำกึ่งหั่น
สี่เอียวหก ห่วยเสียอีกสี่ซอยวะเนี่ย
ห้าพัน
อืม
หนึ่งสอง
ห้าพัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่นห้า
หมื่นห้าบ่
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นห้า
อันนี้สองหมื่นละ หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้นี่ก็เอารอบนี้ก็เอาอยู่บ่เจนี่
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
ฮะ
รอบนี้ก็เอาอีกบ่
สิบสามหมื่น
เอาอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสาม
ถ้าบ่มีสี่เจ๊ตาย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้ยถ้าบ่มีหกก็เจ๊ตาย
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เรียบร้อยจ้ะ
มีคนถือวะเต็งสองเต็งสามเต็ง
คือแล้วเนาะ
ไม่มี
เต็งหกเต็งหกกับเต็งสี่เนาะ
เต็ง อัน
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้า
มัน หกกับสี่เหลือแค่หกกับสี่สามบ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
นี่ถึกถึกเต็งเต็งหกบ่ หกอะ
ก็เต็ง
เต็งสี่
หก
ไงเนาะ
โอ้เพิ่นเต็งเบิดอะเต็งหกเต็งสี่เต็งสามเต็งสองบ่ถือยังไง
กับสี่
เต็งเบิดทุกตัวเนาะ
เต็งไปก่อน
แล้วเต็งเอี้ยวนี่เด้บ่เต็งถืออีกตัวนึง
ตั้งมาติงอีกหน่อย
อืม
อ้าวว่าที่ล่างแห้งเลย เดือกเอา
โต๊ดบ่ซื้อก็เต็งเอาซะ
เต็งไปเลย
เอาเต็งเดี๋ยวจะยาก เนี่ยเริ่มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
ต้องถือแค่ตัวละ
อย่างวะตัวนี้มันออกอย่างวะ
สามสอง เต็งต่ำดีกว่า
มันเขาไม่โตหนัก เดือนกว่า
จะแปลกเขาตัวเนี้ยแปลกหมู่
ออกมานะ
อืม
เต็งหก เต็งต่ำ
แปลกหมู่
เต็งหกกับหกสูงเนาะ อันนี้ ห้าพัน
ไปหกสาม
หกสามบ่
หกสามเลยเนี่ย
โอ้คือมักหกใช่ปะ
อืม หกสาม ละ
เมื่อกี้นี่ก็มาตัวหก
หกต่ำสามเปิด
ไป
สี่ห้าหกเปิดมา
ชม เดี๋ยวมาจะบอกเสียหกดิ
อืม
ออกได้ออกหนึ่งของสามที่ไหน
ห้าหก
สามสองสอง
เออ หกสามมีดี หกห้าสาม
บ้า เสียหกสามไปแล้ว หนึ่งพันสองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพันหกพันหกพันกินไปเจ๊
หกพัน ไปกินไป
ค่อยเต็งสามดีแล้วนะ เอาขึ้นไปเอาลงไปเต็งต่ำเสยป่ะ
ลงหาสองลงหาสาม
ตอนนี้เธอไม่นิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเต็งหกหนึ่งสอง
เต็งหก
สามสี่ห้าอ่ะ
ห้าพันเต็งหกห้าพันหกสูงห้าพัน
แล้วก็ หกสูงแล้วก็หกสามเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอาหกสูงไป
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกสามเนาะ
หกสาม
หกสาม หกพันหกห้าสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
หกมากเลยตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
สองหมื่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไป
ครบที่ครบแล้วเจ๊
มาเสียน้ำยักษ์ตัวมัน ยักษ์แม่นลงโมเมนต์ยักษ์แม่น
เจ๊หลอกเว้ยเจ๊หลอก
สู้สู้หัวอีกแล้ว
ผมมองเห็นอยู่แล้วตอน
มีเอียวมีเอียว
มาแลกพันหนึ่ง
แม่นบ่วะ
เอานั่นไง
หกเอียว หกเอียวห้าเอียว สามเอียว
เต็งต่ำ ต่ำเอียว สองเอียว ต่ำสองหืม เต็งต่ำตัวนี้
เต็งห้า
ห้ากับสี่ ให้เต็งต่ำเลย เอา หกสี่ ใส่เอียวเดียว เอา สี่เอียวบ่เอา
เอาสี่เอียวมา สี่เอียวสองเอียวสี่เอียวจะใบ
เอา เอาไหม
อย่างละสามใบแล้วสี่เอียวสองเอียวเอ้ย สี่เอียวกับสองตำ
สองต่ำ
สามใบนี่สองเอียว
สองเอียว
ห้าใบ
ห้าใบ
เอียวเดียว หาสามมาอยู่สามตำ
เอาไปแล้วเจ๊เอา
ไปดิ
เปิด
อ่ะเอาแต่ว่ามีเอียวตอนนี้จักจีว่าไงเจ๊
เพราะว่ามันมีหกห้าสาม
อืมมันมีเอียว
บ่มีเอียว
น่ะ
อืม
อหย่างมามาอย่างมาแปลกๆวะ
<laughs> เรียบร้อย ชีวิตอีกแล้ว
โอ้ย
สิบเอ็ดมาอีกละ
เจ็บเจี๊ยบ
มันมีหามันมีหกอยู่หกห้าสาม
ว่ามีเอียวเสียงมีเอียว
ตาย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 ทำไมเป็นอย่างนี้เลย
ลงสองพันก็เสียสองพันตัวนี้
ต้องเท่าไหร่ก็เสียเท่านั้น
ถ้าว่ามีหกจะได้ต่ำอยู่
สามสองมีคนลงเนาะหันเนาะ
บ่
บ่มีไผลงเลย
มีสองเอียวสองตำเนาะ
อืม <coughs> เอ้ย
คันแม่นออกหาสองสามสองเนี่ยข่อยเสียเงินหลายเลย พอข่อยไปลงเอียวเดียว
นี่ก็มักใส่เอียวได้แล้ว ว่า เจ๊ไหม
จะเปิดเลย เครื่องที่เราวะ
เจ๊
จะทำโปรโมชั่นให้
เจ๊ เอียวแปลกๆเจ๊ไหม พูน
นี่มาโหลดนี่
เออนับบนกระดูกก่อนทั้งหลัง
ทิ้งสอง รถสามสอง รถสองตำ <coughs> มีหกสามสอง
เพราะว่ามันสี่สี่สี่สามมาจ้ะ
คือ
กันนะสามสอง
ตำสองสามสอง
สามสองกับสามสอง หนึ่งสอง
ห้าพัน
สาม สี่ห้าห้าพัน ห้าพัน
สองพันวะ
นี่สองพัน กับหกห้า
กับหกหาไปเลย ไม่ขาดไปเลย ไปอยู่สามสองเนี่ยเนาะ
สามสอง
อืม
ไปเปิด
ไปชม
สี่สี่สามลงไป
เสียงมวนป่านนี้
น่ะ
เสียงมวนป่านนี้มาที่ละเสียงมวนป่านนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
สี่ห้าหกเจ็ด
เสียหมื่นหนึ่ง
แปดเก้าสิบโอ้ย
เสียสองหมื่นเสียสองหมื่น
เสียสองหมื่นเหรอ นี่ห้า
โอ้ย
ยังห้าพัน
ถือว่านางเอก
เต็งหกสามพัน
อันนี้ของข่อย
ปาด
เต็งหกห้าพัน
เสียงหลอกตัวนี้
ไป
เจเจบอกว่า กินมาหลายแล้ว
กินไม่ได้แต่โปรโมชั่น
ขอขอคืนกำไรให้ลูกค้ามัน
เต็มเต็มเลยอ่ะ
แม่นน่ะ แม่นละโปรโมชั่นขึ้นจังซี่ได้แม่
เออคืนที่เต็มคาราเบล
อันนี้หกหาบ่นี่
ก็สิได้เมื่อแล้ว
หกหาเขาตัว
ไล่ทุนคืน
ยังไงหนึ่งอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาที่แรกก็อยากได้เงินเขาเจ้า
ยังไงหนึ่งกะจี
เอ่อตอนสิกลับอยากได้เงินเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็นับตังค์กันเดี๋ยวก็
<laughs> อยากได้เงินเจ้าของคืน
เจ้าเดียววันนี้หกสี่
ของข่อยผู้เดียวล่ะ
เจ้าเดียวแหละพี่เจ้าเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อีก อีกห้าพัน
สี่ห้า
เฮ้ยอีกห้าพัน
หก หก
จ่ายมาละหมื่นหนึ่งนี่อีกห้าพัน
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ทีมคาราเบ
หนึ่งสองสาม
ล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ้าลงเอียงเนี่ย
อันนี้ของข่อย
เจ้าลงตัวใด
อันนี้หกพัน
ห้าสี่บ่
หนึ่ง
ห้าสี่ลงจากพัน
ห้าพัน
ห้าพัน
พัน
อันนี้ของพระเอก
อืม สารเนี่ยได้จ่ายก็คือเอาเลย
ของข่อย
หาหมื่นน่ะจ่ายมาหาหมื่น
อันนี้อันนี้ของเจ้า
คนละสองหมื่นห้า
ของข่อยหนึ่งสองสามสี่สี่พันบ่
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะ
เอามาแบงค์ร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แบงค์ร้อยก็สิได้เอาเมื่อให้ลูก
เจ็ด แปดเก้า
แบงค์ห้าร้อยนี่แหละแห่งมัก
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ให้ไปโรงเรียนเทื่อละห้าร้อย
ยี่สิบสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของไผของพระเอกอยู่บ่ล่ะ
เบิด
แม่นเบิดนั่นล่ะ
เออ
ไปยังเสียตังค์
นี่ละเอา
เหมาผู้
เสีย
ขึ้นเอาขึ้นเปิด
เดียว
เก้า
เดียว
เดี๋ยวยังเสียเขายังเสียอีกเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นเปิดเดียว
ไอ้สัตว์แล้วก็ได้กินแต่กระโมโดน
พอ จบ
เขายังเสีย
ซ้ำจะนะ
เมื่อนที่ว่าได้เนี่ยคอยได้ทุนขึ้นแล้วเนาะ
จะว่าจะว่า
<laughs> อยู่ให้หยัง <laughs> เดี๋ยวเสียขึ้นอีก พอได้แล้ว
หกกับสี่เป็นสิบใบ
เมียโทรเอิ้นฮัลโหล
หนึ่งสองสาม
อีลา พ่อกำลังสิเมื่อลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่
หนึ่งสอง
เท่าไหร่
สามสี่ห้าหก
เจะได้ลงน้ำบ่
สิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ได้ลงน้ำบ่
บ่บอกบ่ได้ลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง สี่ ห้า
เก้า
เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหสบายข่อย
สิบ สามหมื่นหนึ่งสองสาม
สบายแล้วข่อยบัดนี้สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อีกสองหมื่น
เหมาผู้เดียวเลยปะ
เก้า สิบ
ได้
เออ
คุ้มอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าสิเมื่อก็สิดึงขาไว้แล้ววะ
ยัง
เสีย
ยังขาดอีกสองหมื่นเลยนี่อยู่กับข่อยนี่
โอ้ได้ทั้งหมดอีกสองหมื่นนี่หว่า
เออนี่นี่สองหมื่นเลยนี่
สองหมื่นสองหมื่นลืมไป
สองหมื่น
เมื่อตอนดับบัดนี้
จากหกห้า เจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
นี่สิบเอ็ดสี่
สี่ สี่สี่ห้าโอ้สี่สี่สามบ่
อืม
สองหมื่นไป
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องนะเจ๊เนาะ
รู้เรื่อง